หลักทรัพย์ หลายบริษัททำกำไรเธอมากมายหลายร้อยล้านหยวนจนแจ็คหม่าตั้งฉายาเจ้าเหวยว่าเป็นวอร์เรนบัฟเฟ่ฝ่ายหญิง
อื้อหือแม่รู้จักวอร์เรนบัฟเฟตไหม
ท่านผู้ชมครับ
ไม่รู้จัก
อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือเจ้าเหวยกับสามีเอาจำนวนเงินมหาศาลเหล่านี้มาจากไหน
เศรษฐีอเมริกันน่ะ เนี่ยนะ
จากวงการบันเทิงเหรอ สามีรวยอยู่หรือเป็นมหาเศรษฐีหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น
แม่ดูดิเป๋ายิ่งทำยิ่งโคตรหล่อเลยเห็นปะ
ท่านผู้ชมครับ
สวยเลยนะเห็นนะ
เมื่อมีการสืบค้นขุดลึกลงไปพบว่า
สวยไหม
สวย
เส้นทางจำนวนเงิน
เนี่ย
หาไม่มีแล้วเลยดอกเนี้ย
มหาศาลที่ซุปตาสาวชาวจีนกับสามีนำมาลงทุนนั้น
ก็มันลายของเขาอ่ะองอาจนิรมน
มีความเชื่อมโยงกับการคอร์รัปชันของแก๊งเซี่ยงไฮ้ที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าซั่งไห่ปัง
เยอะไป สร้างไหปัง
โดยแก๊งเซี่ยงไฮ้ถือเป็นกลุ่มการเมืองสำคัญ
สร้างไหทัน
ของอดีต ผู้นำจีนรุ่นที่สามคือนายเจียงเจ๋อหมิน
เจียงเจ๋อหมิน
เจียงเจ๋อหมิง
ซึ่งกลุ่มอำนาจจีนตอนที่จีนเพิ่งเปิดประเทศ ต่อจากเติ้งเสี่ยวผิงและพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องการเร่งพัฒนาเศรษฐกิจจีนให้มีอัตราเจริญเติบโตอย่างเร็วที่สุด
สวยจังเลย
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปลายปี
อัจฉริยะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่สีจิ้นผิงผู้นำรุ่นที่ห้า รุ่นที่สามคือเจียงเจ๋อหมินรุ่นที่สี่คือหูจินเทาและรุ่นที่ห้าคือสีจิ้นผิง
หูจินเทา
นะฮะ
หูจินเทา
สีจิ้นผิงได้กวาดล้างการนักการเมืองคอร์รัปชันจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองระดับ
หูจินเทา
ในซีกของบิ๊กระดับบิ๊กเลยของแก๊งเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าจะเป็นโจยงคังหรือโปซีไหล ต่างทยอยถูกสีจิ้นผิงเช็คบินไปหมด
อืม
นะฮะเดี๋ยวผมเอารูปโจยงคังขึ้นให้ดูนะโปซีไหล
คนไหนมาดันกูหน่อยไม่ได้
นะฮะ
กูเหยียบหมดเลย
ในกรณีเจ้าเหวยนั้นมีหลักฐานความเชื่อมโยงกับนักการเมืองในแก๊งเซี่ยงไฮ้ชื่อสุยจงเหิง
อืม
เขาเป็นอดีตนายกเทศมนตรีของเมืองเซินเจิ้นท่านผู้ชมครับ
เซินเจิ้น
เซินเจิ้นเป็นเมืองที่รวยมาก
เซินเจิ้นไม่น่าเชื่อนะเซินเจิ้นกลายเป็นเมืองที่แบบ
อิทธิพลสูงการเงินการทองเยอะมาก
เซินเจิ้นไอ้
นายคนนี้นายกเทศมนตรีเซินเจิ้นดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรอ่ะ
ตูน
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ไอ้ตูนเซิ
ตูนกับ
แปดถึงสอง
นเจิ้น
โน้ตไง
พันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านผู้ชมครับ
ไอ้โน้นเซินเจิ้น
นายกเทศมนตรีเมืองใหญ่ๆของจีนมีอำนาจมาก
เออ
มีอิทธิพลสูง มีตำแหน่งทางการเมืองสูงนะฮะ ถูกจับดำเนินคดีข้อหาคอร์รัปชันในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเขาถูกตัดสินประหารชีวิต นะฮะ ท่านผู้ชมครับ จากหลักฐานศาลจีนพิจารณาและระบุว่า ระหว่างที่นายสีดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการจัดตั้งองค์กรแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ประจำเซินเจิ้น
สีจิ้นผิง
รองนายกรัฐมนตรีเซินเจิ้นและนายกรัฐมนตรีเซินเจิ้นนายสี ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ดังกล่าวกอบโกยผลประโยชน์ เป็นมูลค่า หลาย สิบล้านหยวนเพื่อช่วยบริษัทบุคคลต่างๆให้ได้รับผลประโยชน์เช่น ปรับเปลี่ยนแผนการใช้ที่ดินของรัฐบาลชนะการประมูลสัญญาโครงการก่อสร้าง และอีกหลายๆอย่าง อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับการขุดคุยว่าจริงๆแล้ว
พี่อื ม ไปครับเชิญครับเชิญป้ายหน้าครับ
เงินที่นายสุย คอร์รัปชันนั้น
เชิญป้ายหน้าครับ
คอร์รัปชันไปมากกว่าหลายสิบล้านหยวน
เชิญ เชิญป้ายหน้าครับผิงผิง
คาดคะเนว่าคอร์รัปชันไปเป็นพันๆล้านหยวน
อืม
แต่ว่ามีการถ่ายโอนให้บุคคลอื่น บุคคลที่ต้องสงสัยอย่างมากที่สุด แล้วหลักฐานชี้ไปที่นั่นคือนายหวงโย่หลง
เดี๋ยวโดนเข็มผิง ผิงเดี๋ยวโดนเข็มเปียกโอ้
ซึ่งเป็นสามีของ
ย
เจ้าเหวยนั่นเอง
เอ้ ย
กับมีข่าวลือ
เอ้ยไปก่อนเอาเดี๋ยวโดนเข็มผิงเป็นไงเนี่ย
พูดออกไปว่าเจ้าเหวยนั้น สมัยนั้นเป็น
มานี่มา
ผิง
ภรรยาน้อยของอดีตนายก
นี่พิง
โอ้
เทศมนตรีเมืองเซินเจิ้น
ยเดี๋ยวโดนเข็ม
เอามาอีกตัวเอา
ส่วน
โอ้
ไปเลยเอา
หวงโย่หลง
ย
ไปเลย
นั้นก็คือคนขับรถของสีจงเหิง
เอ้ย
เป็นคนที่อดีตนายกเทศมนตรีเซินเจิ้นฝากเงินคอร์รัปชันเอาไว้
ทำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวโดนเข็มเนี่ย
และยังมีข่าวอีกกระแสหนึ่งอ้างว่าหวง
เอ้ ย
โย่หลงซึ่งปัจจุบันอายุ
เอ้
สี่สิบสี่อายุเท่ากับหรือน้อยกว่าเจ้าเหวยหนึ่งปี
ยอะไรของมึง
เกิดที่มณฑลหูหนานประเทศจีน
หูนั้น
ตอนหลังเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนสิงคโปร์
โอ้ ย
เป็นหลานชายของนายหวงสีม่าน
เปียก โอ้
หวงลี่หมาน
ย
อดีตเลขาธิการพรรคประจำนครเซินเจิ้น ร่ำลือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับ
เซินเจิ้น
ไม่เอาไม่เอา
อดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิน
สาบานเซินเจิ้น
นะฮะ ท่าน
เฉิ
โอ้
ผู้ชมครับ
นและจะ
ย
ประเด็นสำคัญที่สุด คือเจ้าเหวยและสามีในหวงโย่หลง เอาเงินมาจากไหนตั้งเกือบหมื่นล้านหยวน
อืม
เอามาซื้อหุ้นอาลีบาบาพิกเจอร์รวมทั้งหุ้นบริษัทอื่นๆในตลาดหลักทรัพย์ของจีน
อืม
นักข่าวและหนังสือพิมพ์เจาะลึกของจีน พูดถึงความเป็นไปได้ว่าเจ้าเหวยกับสามีร่วมกันใช้วงการบันเทิงจีนในการฟอกเงินคอร์รัปชัน
โอ้โห
ที่อดีตนายกเทศมนตรีเซินเจิ้นฝากเอาไว้
อืม
ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือแจ็คหม่ารู้จักกับบุคคลทั้งสองร่วมมือกับทั้งสองก็เลยใช้อาลีบาบาพิกเจอร์เป็นแหล่งให้ฟอกเงิน
อืม
วิธีการฟอกเงินของ
นี่นี่ไปนะ
คนในวงการบันเทิงจีนเขาทำกันยังไงท่านผู้ชมครับ
เอ้ย
หนึ่งเขาโฆษณาต่อสาธารณะไว้โดยตั้งวงเงินสูงๆว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เงินลงทุน หนึ่งพัน ล้านหยวน แต่การลงทุนจริงอาจจะแค่หนึ่งร้อยล้านหยวน
อืม
พอเข้าฉายจริงๆได้มาเงินจากการเข้าฉายและอื่นมาห้าร้อยล้านหยวน
จะบอกว่าได้
ก็บอกว่าภาพยนตร์นี้ขาดทุนห้าร้อยล้านหยวน
ห้าพันหยวนห้าพันล้าน โอ้
แต่จริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้กำไรสี่ร้อยล้านหยวนแถมเจ้าของเงินยังสามารถฟอกเงินได้อีก
โอ้
ท่านผู้ชมครับ นอกจากนั้นอีก ข่าวอีกด้านหนึ่งที่ผมค้นมาก็คือว่าแม่ของเจ้าเหวยคือเหวยฉีหยิง มีส่วนเกี่ยวข้อง เธอเข้าไปถือหุ้น
โยงยางไว้ทั่ว
มูลค่ากว่าห้าร้อยล้านหยวนในกองทุนกองทุนหนึ่งที่หยุนเฟิง
อืม
แคปิตอล ที่สำคัญกองทุนนี้แจ็คหม่ากับเดวิดหยูก่อตั้งขึ้นมาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับ บริษัท Ant Financial ซึ่งถูกทางจีนระงับไม่ให้ทำ ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ ตอนแรก Ant Financial มีการประเมินว่าจะมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ท่านผู้ชมคงจำในรายการคุยทุกเรื่องสนธิได้ ตอนที่ หกสิบเจ็ด ผมออกอากาศเมื่อวันที่ศุกร์ วันศุกร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นปีที่ผ่านมา ผมพูดว่าเมื่อสีจิ้นผิงเชือดแจ็คหม่าไว้
อืม
ในตอนนั้นผมเล่าว่าสาเหตุหนึ่งในสาเหตุที่จีนต้องเชือดแจ็คหม่า เพราะแจ็คหม่า พอดังรวยแล้วซ่า นะฮะ
รวยแล้วจ้า
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการประชุม The Bund Summit
เถิบครับเถิบครับ
แจ็คหม่าขึ้นเวทีสั่งสอนวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารกลางและผู้ควบคุมธนาคารการเงิน
เถิบครับ
ว่าสถานการณ์ทางการเงินระบบการเงินการคลังของจีนนั้น จะต้องเปลี่ยนแล้วจากกระบวนทัศน์ concept ที่เป็นโรงรับจำนำต้องพึ่งพาการพัฒนาระบบสินเชื่อ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของจีน
อืม
รัฐบาลไม่ได้คำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนั้นยังขัดขวางการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเงิน ท่านผู้ชมครับ ความปากพล่อยของแจ็คหม่าเป็นกระแสร้อนแรงไปทั่ววงการ
อืม
นะฮะ แล้ว
ปากเสีย
ถึงกับพูดบอกว่ากล่าวหาแจ็คหม่าเป็นคนที่ชอบพูดให้ตัวเองดูดีดูเท่ ชอบใช้คำคม แสดงความเก่งกาจ แต่พูดคราวนี้เธอสะดุดหัวแม่ตีนของตัวเอง เพราะต้องทำให้เสียเงินเสียโอกาส ทำให้ ไอ พี โอ ของ Ant Financial ต้องหยุด นาทีสุดท้าย
อืม
หุ้นของอาลีบาบาร่วงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยอดเงินเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เงินหายไปคือ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์
เจ็ดหมื่นหกพันล้านดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทยคือ สองจุดสาม ล้านล้านบาท เกือบเท่างบประมาณแผ่นดินของไทย นะฮะ หลังจากนั้นแล้วแจ็คหม่าเลยหายตัวไปเลย สองสาม เดือน กลุ่มอาลีบาบาก็เลยถูกทางการจีนเช็คบิลอย่างต่อเนื่อง ปรับโครงสร้างห้ามโน่นห้ามนี่ รวมไปถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาลีบาบาประกาศเลยว่า จะตั้งกองทุนการกุศลบริจาคเงินมูลค่า หนึ่งแสนล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยคือ แปด ห้าแสนล้านบาท เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ นะฮะ อย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับ วิบากกรรมของแจ็คหม่าดูท่าจะไม่สุดเพียงเท่านี้ เมื่อพิจารณาชะตากรรมของดาราสาวเจ้าเหวยแล้ว ข่าวคราวทั้งหมดที่เธอไปเกี่ยวข้อง มีแจ็คหม่าเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้ท่านผู้ชมครับ เรื่องเจ้าเหวยกับแจ็คหม่าเกี่ยวพันปัญหาระดับชาติของจีน ทั้งการเมืองภายในการคอร์รัปชัน การสั่งสอนมหาเศรษฐีชาวจีน การปฏิรูปจัดระเบียบวงการบันเทิง
แต่มันยังสวยอยู่เลยเนาะ
รวมทั้งการปรับโครงสร้างทางสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมของจีน
ดูดีอ่ะ
ให้เป็นไปตามแนวทางที่ผู้นำอย่างสีจิ้นผิงและพรรคคอมมิวนิสต์จีน เห็นว่าถูกต้องและควรจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ ผมพูดได้ ต่อไปว่ากรณีของเจ้าเหวย และแจ็คหม่าอาลีบาบานั้นท่านผู้ชมครับยังไม่จบครับและนี่เป็นเบื้องหลังที่ลึกที่สุด
ลึกสุดใจ
ที่ท่านผู้ชมได้เคยฟังมาในเรื่องของเจ้าเหวยและแจ็คหม่า
เจ้าเว้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่
ดาราเจ้าเว้ย
ยี่สิบสี่ กันยายน
เนี่ยไม่เอาไม่ต้องเข้าห้องแล้วแป๊บเดียวจะได้กัด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จ้าจ้า
สองดอกสามดอกแล้ว
รายการวันนี้เป็น
ทำไมมันเยอะแยะอย่างงี้วะ
รายการที่
อืมยุงอะจ้ะ
หนึ่งร้อยสี่ เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสี่ท่านผู้ชมครับเป็นวาระครบรอบสองปีเต็มของการจัดรายการคุยทุกเรื่องสนธิท่านผู้ชมครับผมจัดรายการนี้ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพุทธศักราชพุทธศักราช
มันเกิดยากแล้วตอนเนี้ย
สองพันห้า
ใครจ๊ะ
แจ็คหมา
ร้อยหกสิบสอง
อืมแต่เขาก็มีตังค์เงียบๆอยู่ไปก่อนนะ
หลังจากที่ออกจากเรือนจำมา
มันเงียบเงียบมันรู้จักนั่นมันเงียบเงียบไว้อะดี
หลังจากใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำสองปีสิบเอ็ด เดือนกับยี่สิบเจ็ดวัน
มันโผล่เข้ามาเมื่อไหร่มันก็ถูกเหยียบอีกเมื่อนั้น
นะครับ
เขาหมายหัวมันไว้แล้วอ่ะ
ออกมาประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่นะฮะกันยายนนะฮะ
พูดยาก
วันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ตอนแรกก็เป็นการไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage รายการคุยทุกเรื่องสนธิท่านผู้ชมครับ มีคนกดไลค์เพียง หกหมื่นแปดพัน คน นะฮะ แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มดำเนินการในแพลตฟอร์ม YouTube ที่ชื่อสนธิทอล์ก คู่ขนาน ไลฟ์สดผ่านทั้งสองแพลตฟอร์มมาเลย ท่านผู้ชมครับขออนุญาตเอาตัวเลขมาเล่ากันให้ฟังและเพื่อท่านผู้ชมจะได้ รู้สึกภูมิใจ และก็ดีใจที่ได้มาชมรายการนี้ แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมคนที่มาชมรายการนี้ชมเพราะว่าอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ชมเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ของผม และชมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าผมพูดอะไรบ้าง เพื่อที่จะมาตอบโต้ผม นะฮะหรือว่าจะมาด่าทออย่างหยาบคายนะฮะ สองปีที่แล้วนะฮะ Facebook ของ สนธิทอล์กมีคนกด follow หกหมื่นแปดพัน คน วันนี้ท่านผู้ชมครับมีคนกด follow สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม คน ตัวเลขณวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วน YouTube ของสนธิทอล์กมีคน subscribe ณวันนี้มีคน subscribe ตัวเลขณ สิบเก้า กันยายนเช่นกัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คน รวมทั้งสองแพลตฟอร์มแล้วมีคนเข้ามาดูถึงติดตามและ subscribe ทั้งหมดสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามคน
จะเข้ายัง มันมันดุไงยุงมันดุ
ซึ่งถ้าเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาดูทั้งสองแพลตฟอร์มเกิน ห้า ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าไปในสู่เรื่องวิธีการทำงานของผม นะเล็กๆน้อยๆเรามาดูสถิติที่น่าสนใจกันบ้าง
ดูวันนี้มันใส่อะไรตั้งสามอันสี่อัน
สถิตินี้เป็นสถิติที่ทั้ง
ที่มือ
Facebook และ YouTube
มันเรื่องของเขาแม่ก็หนึ่งสองสามรวมรวมสายสิญจน์ด้วยสามอันเหมือนกัน
ได้มี อยู่ใน Back Office สามารถจะเปิดเข้าไปดูได้สำหรับคนที่ทำงาน
อืมไม่สวยกว่า
มีคนชมวิดีโอนะฮะ ไปแล้วกว่า สามร้อยเก้าสิบ ล้านครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชมวิดีโอมากกว่า หนึ่ง นาทีเป็นต้นไป รวมแล้วมีคนชมวิดีโอทั้งหมดทั้งหมดเลยนะฮะ สองปีนี้ สามพัน ล้านนาที ผู้ชม engagement engagement คือคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามาออกความเห็นคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์เข้ามากด follow
อืม
นะฮะ นี่คือ engagement ซึ่งสำคัญมาก
อืมอืม
ผู้ชม engagement สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดสอง ล้านครั้ง และเข้าถึงคนคือ reach เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านคน รายการใน Facebook ไม่มีการ boost เลยแม้แต่นิดเดียว
เสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยอยู่เนี่ย
เป็นตัวเลขที่เป็นออร์แกนิกทั้งสิ้น รายการนี้ไม่เคยจ่ายเงินค่า boost จำนวนคนเข้ามาดูในเพจนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ สองปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ YouTube อย่างเดียว มีคนเข้าไปชมแล้วมากกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้านวิว
อืม
คิดเป็นเวลาในการชมรวมมากกว่า
ระวังนะอย่าเท้า
ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านชั่วโมง น่าสนใจท่านผู้ชมครับ กลุ่มผู้ชมตามอายุน่าสนใจมาก ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ กลุ่มคนที่ชมมากที่สุดอายุมากที่สุด ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี คนวัยทำงานทั้งสิ้น รองลงมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ปี
ไม่ต้องหยิบอะไรเนาะเดี๋ยวหยิบไปให้เอาอะไรเดี๋ยวหยิบไปให้เออเอา
สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าถึงสามสิบห้าสิบสี่
ระวังเดินดี
ปี อีก สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อายุระหว่าง ห้าสิบห้า ถึง หกสิบสี่ ปี ท่านผู้ชมครับ อายุคนที่เกิน หกสิบห้า ก็ไม่น้อย สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคลิปทาง YouTube และทาง Facebook ที่มีคนชมเกิน หนึ่ง ล้านวิว ท่านผู้ชมครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ คลิป นะฮะ มีหลายอย่าง ผมยกตัวอย่างมากันก็แล้วกันฮะ ท็อป สามสิบ ถลกหนังหน้าเสียนักบุญ นะฮะ ตอนที่ เจ็ดสิบสอง แปดล้านสองแสนห้าหมื่น ผู้ชม เครือข่ายตั๋วช้าง สี่ล้านสี่แสน ไม่มีราคา ผมพูดถึงคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล สามล้านเก้าแสน แหล่งผลิตยาเสพติดของเอเชีย สามล้านแปดแสน เปิดที่แรกเสียโป้ควงปืนไล่ถล่มคู่ต่อสู้ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น แถได้โล่ สองล้านเก้าแสน โจรยานรกซักซัดทอดบิ๊กตำรวจ สองล้านเก้าแสน ใหญ่ตัดใหญ่สุชาติชนต่อศักดิ์ สองล้านหกแสน บิ๊กแป๊ะพูดไม่เก่งเน้นทำงาน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อีกเยอะครับผมไม่ไม่จำเป็นต้องอ่านให้ครบมันมากทั้งหมดสามสิบรายการนะฮะแม้กระทั่งข่าวต่างประเทศนะฮะข่าวต่างประเทศมึงแน่จริงสายม้าเข้ามาคือการตั้งรับของจีนต่อการลุกรานสหรัฐและพันธมิตรนะฮะ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบวิวนะครับมีอีกเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งของ YouTube ก็มีอยู่ทั้งหมดที่ YouTube มีผู้ชมเกินกว่าล้านวิวมีทั้งหมดสามสิบห้าคลิปนะฮะเยอะมากนะครับผมคงจะไม่เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะฮะสรุปง่ายๆว่าสองปีที่ผ่านมานี้ยอดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยอดที่สูงมากสูงมากจนกระทั่งผมมีข้อคิดอยู่บางประการในเรื่องของการทำรายการแบบนี้ท่านผู้ชมครับจะต้องเล่าปรัชญาการทำงานของผมซะก่อนเหตุผลที่มีท่านผู้ชมเข้ามาชมรายการนี้มากก็เพราะว่าเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่กล้าพูดความจริงเหมือนที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าผมเอาธรรมนำหน้าธรรมคือความจริงพูดโดยที่ไม่เกรงกลัวใครเพราะผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ขาดความจริงผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากจนเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไประรานเพื่อนสื่อมวลชนคนอื่นเขาแต่ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่สุดการที่มีท่านผู้ชมเข้ามามากขนาดนี้ก็เพราะว่าท่านไม่สามารถจะหารายการที่ท่านสามารถจะรับทราบองค์รวมทั้งหมดเรื่องราวต่างๆที่มีในวงการโดยมีการวิเคราะห์เจาะลึกหาข้อมูลให้เพียบพร้อมอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนท่านผู้ชมนะรายการนี้เนี่ยเกิดมาจากแรงบันดาลใจของผมตอนที่ผมออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วผมเริ่มทำมากันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน มาจนถึงวันนี้ ช่วงนั้นผมอายุเพียง เจ็ดสิบสอง ปี ปีนี้ผม เจ็ดสิบสี่ ผมได้ภาวนาตัวผมเองมาตลอดว่าผมไม่อยากจะแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นาผมอยากเอาประสบการณ์ในชีวิตผมที่จะหาคนมีประสบการณ์อย่างผมหาได้ยากมาก ที่ผ่านการศึกษามา ระดับสูงจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อในต่างประเทศ ได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มาถึงสองและสามมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผ่านคุกผ่านตารางมา ผ่านการฟ้องร้องมาผ่านการลอบสังหารมา เห็นมาหมดทุกอย่าง เห็นเนื้อแท้ ตัวตนที่แท้จริงของนักการเมืองทุกคน ว่าทุกคนหิวแสงหมด แล้วนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณวันนี้เป็นคนที่พูดความจริงยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นการ สร้างจิตวิทยามวลชนเพื่อให้คนเนี่ย เข้ามาเห็นด้วย ท่านผู้ชมครับคนไทยเป็นคนที่สมาธิสั้น เรื่องบางเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วท่านมีอารมณ์ทันที แต่พอท่านผ่านไปสักพักหนึ่งท่านจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ลืม แล้วผมเคยพูดท่านผู้ชมมาจำได้ไหมท่านผู้ชมที่ดูผมมาตลอดจะรู้ว่าผมพูดว่า อะไรไม่สำคัญเท่ากับต้องเข้าใจป่าทั้งป่า ที่มาที่ไปมันมีหมด แล้วมิติมุมมองนั้นขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมมองปัญหานี้ด้วยมิติใด ผมมีหน้าที่เปิดมิติใหม่ๆมุมมองใหม่ๆให้ท่านผู้ชม ได้เอามาคิด และที่สำคัญที่สุดผมมั่นใจว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทย ที่เอามุมมองทางต่างประเทศ ที่คนอื่นไม่มีเพราะว่าหลายคนใช้มุมมองทางต่างประเทศที่มุมมองจากสำนักข่าวตะวันตก ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี แต่ผมเอามุมมองทางประวัติศาสตร์ที่ผมเรียนมา มุมมองของสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นของทางรัสเซียจะเป็นของตะวันออกกลางของอัลจาซีรา ของ Global Times ของจีนของ People's Daily ของจีนของ ซี เอ็น เอ็น ของ บี บี ซี ของทุกอัน เอามาขยำรวมกันแล้วก็ ใช้ความรู้ปัญญาของผมที่สั่งสมกันมาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่ม เรียนจบมหาวิทยาลัยมา ร่วมเกือบเกือบห้าสิบปี แล้วสังเคราะห์มันออกมา และก็วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมชมทุกวันนี้ท่านผู้ชมฟังข่าวก็คือข่าว ใครอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ แม้กระทั่งอย่างไรและทำไมนั้นแทบจะไม่มี ส่วนผมเนี่ยกลับอธิบายเรื่องอย่างไรและทำไม ทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรแล้วจะมีผลอย่างไรบ้าง ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมภูมิใจมากในสองปีที่ผ่านมานี้ท่านผู้ชมก็รู้ที่ติดตาม รายการผมเป็นจุดเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะการลดค่าไฟ สมัยที่คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการพลังงานประกาศลดมา ก็เกิดเพราะความกดดันจากรายการคุยทุกเรื่องสนธิ เดิมที การไฟฟ้าจะลดให้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าสำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เกิน ห้า แอมป์ผมก็บอกว่า ห้า แอมป์นี่มันไฟศาลพระภูมิ ก็เลยกลายเป็น สิบห้า แอมป์ทีหลัง นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง ท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ชัดหลายๆเรื่องนั้นเกิดขึ้นความกดดันคดีบอสอยู่วิทยา ก็เป็นคดีที่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ผมขุดถึงเบื้องลึก ท่านผู้ชมจำได้ไหมคดีบอสตอนนั้นผมออกรายการจันทร์พุธศุกร์เพราะอะไร เพราะว่าทันทีที่สำนักอัยการสูงสุดแถลงข่าวออกมาผมต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะ จับโกหกอัยการสูงสุด คือคุณวงศกุลที่กำลังจะเกษียณอายุแล้วไม่ยอมจะรับตำแหน่งอะไรอีกต่อไป ผมเป็นคนตั้งคำถามเรื่องคุณเนตร จนกระทั่งวันนี้ คณะกรรมการกอคณะกรรมการอัยการมีมติแล้ว ว่าจะสอบสวนคุณเนตรในกรณีผิดวินัยร้ายแรง
อืม โอ้
ถ้าผิดอย่างนั้นจริงก็ต้องให้ออกจากราชการเลย
อ๋อมันยังเป็นตรงนี้เดี๋ยวต้องกดตรงนี้ก่อน
ทำให้ประวัติคุณเนตรนั้นด่างพร้อย
อืม อืม
เรื่องตำรวจมีใครกล้าพูดมั่ง
เอาเอาปกข้าวดีกว่า
เรื่องยาไอซ์หนึ่งจุดห้า
เฮ้
ตัน หนึ่งพันห้าร้อย
โอ้
กิโล
เออ
มีใครกล้าพูดมั่งก็กลายเป็นผมกล้าพูดอยู่คนเดียวเพราะว่า สำหรับผมแล้ว ความยุติธรรมในสังคมมันมีไม่ได้
หรอ นี่จริงๆเป็นเสื้อของพี่ป๋ององอาจนิรมลตัวเนี้ยสามสิบกว่าปี
ถ้าความยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
มี
เรื่องทนายคำสิงห์ท่านผู้ชมจำได้ไหม
สามสิบปีได้อะตัวเนี้ย สามสิบปีมีสามสิบปีอะสมัยของรุ่นพี่ป๋อง
ที่น้องที่โดนข้อกล่าวหาเรื่องเกี่ยวกับซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สามีซึ่งเอาไปส่งยาบ้า
องอาจนิรมล มัน timeless มากเลยเพื่อนๆตอนแรกมันเป็น เสื้อแขนยาวใช่ป่ะติดกระดุม
และน้องไม่รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลย
เป็น เป็นอะไรว่าเป็นแจ็ค
น้องติดคุกฟรีมา
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสเวตเตอร์เออสเวตเตอร์
เกือบสามสิบเกือบเกือบยี่สิบเดือน
ทรงสเวตเตอร์เนี่ยแหละ แต่ว่าเป๋าว่าเอามานี่ผ่าแล้วก็ใส่เป็นเสื้อโค้ทคลุม
ต้องขุดเรื่องนี้ขึ้นมา ต่อสู้ให้น้องต่อสู้ให้ทนายคำสิงห์
อย่างเท่เว้ย
จนกระทั่งน้องได้รับคำพิพากษาศาลฎีกาว่า
เออ ลองไปดัดแปลงกันนะเพื่อนๆสวัสดีครับ